เมื่อเรามีเครื่องดื่มที่อร่อยแบบนี้แล้วนะครับ ก็ต้องมีวิปครีมที่สวยๆ top เข้าไปด้วย คลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์วิธีการทำและเทคนิคในการบีบวิปครีมยังไงให้สวยงามแบบนี้นะครับสำหรับลูกค้าใหม่นะครับ เพียงสั่งซื้อผ่านไลน์ครั้งแรกนะครับ ก็ได้สิทธิ์ส่งฟรีไปเลย มาดูอุปกรณ์และส่วนผสมกันเลย โดยอุปกรณ์ที่ผมจะใช้นะครับก็มี 3 อย่างดังนี้นะครับ สิ่งแรกเลยนะครับที่ต้องมีนั่นก็คือเครื่องตีแป้งแบบไฟฟ้านะครับ เครื่องที่ผมใช้อยู่นะครับจะสามารถปรับได้ถึง 7 ระดับความแรงเลยนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับจะช่วยให้วิปครีมของเราขึ้นฟูได้ไวนะครับสำหรับราคาตัวนี้นะครับต้องบอกว่าไม่แพงเลยนะครับ เพื่อนๆเนี่ยสามารถหาซื้อได้ใน Shopee Lazada นะครับมีหมดเลย ชิ้นต่อไปจะเป็นถุงบีบวิปครีมแบบนี้นะครับไซส์เนี่ยก็จะมีให้เลือกนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกไซส์ได้นะ และสิ่งสุดท้ายนะครับนั่นก็คือหัวบีบวิปครีมนะครับ ซึ่งหัวบีบวิปครีมเนี่ยเพื่อนๆสามารถดีไซน์เลือกเองได้เลยนะครับ เพราะผมจะบอกว่ามันมีให้เลือกเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ สำหรับสูตรที่ผมใช้อยู่นี้นะครับจะเป็นสูตรสำหรับ 1 ถุงนะครับเพื่อนๆ ผมจะเลือกใช้เป็นผงดรีมมี่ถุงสีชมพูนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรสหวานนะครับ จะมีให้เลือก 2 ตัวนะครับ ระหว่างรสหวานกับรสจืดนะครับ ปริมาณที่ใช้เนี่ยผมใช้อยู่ที่ 150 กรัมนะครับ หลังจากนั้นนำไปผสมกับนมสดนะครับ นมสดเนี่ยผมใช้อยู่ที่ปริมาณ 200 มิลลิลิตรนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะนำไปตีนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับว่าให้คนตัววิปครีมนะครับกับนมสดเนี่ยให้เข้ากันก่อนนะครับ ค่อยเริ่มตีนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆสามารถเริ่มตีได้เลยนะครับ โดยเวลาที่ใช้ในการตีนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 10-15 นาทีนะครับ หลังจากที่ตีเขาจนเซ็ตตัวพอประมาณแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถตักใส่ถุงได้เลยครับ พอบรรจุใส่ถุงแล้วนะครับ ก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ เราจะนำไปแช่เย็นก่อนสักประมาณ 15 นาทีนะครับ โดยวิธีการใช้นะครับ ให้เราใช้ถุงวิปตัดหัวเล็กน้อยแบบนี้นะครับ และนำหัววิปเนี่ยสอดเข้าไปก่อนนะครับ แบบนี้เลย และหลังจากนั้นนะครับ ก็นำวิปครีมนะครับ ที่เราตีจนเซ็ตตัวแล้วนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ พร้อมบีบแล้วครับ โดยวิธีการบีบของผมนะครับ จะบีบวนเป็นวงกลมนะครับ อันนี้เนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลยนะครับ จะวนซ้ายหรือว่าวนขวาแบบผมก็ได้นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยยังไม่สามารถบีบเป็นวงกลมแบบนี้ได้นะครับ ก็อาจจะบีบเป็นจุดเล็กๆ แบบนี้ก็ได้นะครับ ค่อยๆบีบไปทีละนิดทีละนิดนะครับ จนเต็มแก้วนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าหลังจากที่เพื่อนๆบีบเสร็จแล้วเนี่ยต้องให้พอดีกับฝาที่เราปิดด้วยนะครับ แค่นี้เครื่องดื่มของเราเนี่ยก็น่าดื่มมากขึ้นแล้วนะครับ ชอบวิธีการบีบแบบไหนก็ลองไปฝึกกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ